ไปดูส่วนผสมของ Viennese Whirls Cookie กันนะคะ ก็จะมีเนยจืดนะคะ เนยจืดควรจะวางไว้ที่อุณหภูมิห้อง สามสิบ นาทีก่อนนะคะ กลิ่นวานิลา น้ำตาลไอซิ่ง ส่วนแป้งก็จะเป็นแป้งอเนกประสงค์ แล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะ เรามาเริ่มด้วยการจะตีเนยก่อนนะคะ นำเนยนี้นะคะมาตีให้แตกตัวนะคะ เราจะใช้เครื่องตีมือค่ะ เราตีให้พอแตกตัวเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงผสมนะคะ เนยไม่ควรที่จะนิ่มมากจนเกินไปนะคะ วางไว้ด้านนอกเอ่อนอกตู้เย็นสักประมาณ สามสิบ นาที เสร็จแล้วเราก็ผสมเลยค่ะ ตีผสมรวมกัน จนเนียนเข้ากันเลยนะคะ จนเนียนเข้ากันเลยจากนั้นเราก็จะใส่กลิ่นวานิลาเติมลงไปค่ะ กะประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วก็ตีผสมนะคะ จนเนียนเลยนะคะ สักประมาณสองนาทีค่ะ ตีวนอยู่แบบนี้สักประมาณสองนาที จากนั้นให้นำแป้งสองชนิดนี้มารวมกันค่ะ แป้งอเนกประสงค์แล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะ ส่วนแป้งข้าวโพดนี้จะทำให้ตัวคุกกี้เนื้อของคุกกี้นี้มีความนุ่มมากขึ้นนะคะ เราก็จะใส่เพียงเล็กน้อย เสร็จแล้วนำมาร่อนค่ะ ร่อนลงไปเลยค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาตะล่อมรวมกันโดยใช้ไม้พายสับแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปาดตรงขอบค่ะ แล้วก็ ปาดตะล่อมไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะ ปาดขอบอ่างแล้วก็ตะล่อมคนกันไปจนกระทั่งเข้ากันเลยนะคะ แป้งเราก็จะเห็นความ เนื้อเขามีความหนืดขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เริ่มเนียนขึ้นค่ะ พอเริ่มเนียนขึ้น เขาจะมีความหนืดนิ่มเล็กน้อยนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะ จากนั้นเราก็จะนำโดนี่นะคะมาใส่ในถุงบีบค่ะ วันนี้พี่เปิ้ลใช้หัวบีบแบบห้าแฉกแบบแหลมๆห้าแฉกนะคะ เป็นหัวบีบที่ทำคุกกี้ดอกกุหลาบค่ะ เพราะว่าตอนที่ซื้อมาเนี่ยเขาไม่มีนัมเบอร์ให้ก็เลย ไม่ทราบว่าจะต้องเอ่อเป็นเรียกเป็นเบอร์อะไรนะคะ คือใช้หัวบีบแบบที่เราทำคุกกี้ดอกกุหลาบค่ะ เราใส่เพียงครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าจะทำให้บีบได้ง่ายกว่า ในการบีบเราก็จะวนประมาณสองเซนนะคะ ไม่ทำดอกกว้างนะคะ เอาไว้เผื่อเวลาเราอบแล้วเขาก็จะไม่บานออกมาก ก็จะพอดีนะคะ วนเพียงเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วนำไปแช่ตู้เย็น สามสิบ นาทีก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำมาอบค่ะ ให้วอร์มเตาอบที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ สิบ นาทีค่ะ พอเรานำเข้าเตาอบแล้วเนี่ย เราจะต้องลดไฟลงเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาค่ะ ใช้เวลาอบประมาณ สิบ นาทีถึง สิบสอง นาทีนะคะ พออบเสร็จแล้วนำออกจากเตานะคะ วางพักไว้ให้เย็นตัวลง จากนั้นเราก็จะพลิกกลับด้านแบบนี้นะคะ พลิกเข้ากลับด้านทุกตัวเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำครีมนะคะ ครีมนี่ก็คือเนยตีผสมกับน้ำตาลไอซิ่งจนเป็นเนื้อครีมนะคะ เรานำมาบรรจุใส่ถุงบีบ และบีบลงบนตัวคุกกี้เป็นวงกลมรอบๆแบบนี้ค่ะ ถ้าเนื้อครีมนิ่มจนเกินไปให้แนะนำให้นำใส่ตู้เย็นสักประมาณ สิบ นาทีนะคะ ก่อนที่เราจะนำออกมาเขาจะได้ขึ้นรูปสวยแบบนี้ค่ะ อันนี้พี่เปิ้ลใส่ตู้เย็นประมาณ สิบ นาที เขาจะเซตตัวได้สวยงามแบบนี้ค่ะ เราก็จะวางสลับสับวางแบบนี้นะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งเราก็จะนำแยมนะคะ แยมจะเป็นแยมราสเบอรี่ แยมสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ จะใส่ถุงบีบหรือเราจะใช้ช้อนเล็กๆตักแล้วก็ทาให้ทั่วเลยก็ได้ค่ะ พอเราทำครบทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำสองส่วนนี้มาประกบกันค่ะ เราก็จะได้คุกกี้ที่เล็กๆน่ารักพอดีคำเลยนะคะ ละลายในปากแล้วก็มีรสชาติอร่อยมากๆ วิธีเก็บรักษาให้นำเข้าตู้เย็นนะคะ คุกกี้จะทรงตัวได้อย่างดีเลยนะคะ